ตั้งแต่เด็กเลยเขาจะมีอาการแบบว่าพูดช้านะครับ จนพ่อแม่ของเขาต้องพาไปหาหมอ หนำซ้ำยังโดนพี่เลี้ยงเด็กเรียกว่าไอทึม สวัสดีครับ ผมรศักดิ์ Overzee วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ และสำหรับคลิปวันนี้ก็จะมาอยู่กับรายการใหม่ที่ชื่อว่า TopWorld อันดับโลกนะครับ ซึ่งรายการนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับบุคคลและสถานที่ต่างๆ ดังๆทั่วโลก รวมถึงตำนานอะไรต่างๆด้วยนะครับ และสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ทดลองนะครับ หรือเรียกได้ว่าเป็น อี พี ศูนย์ ก็ได้นะครับ เพราะว่า อี พี นี้ผมก็อยากจะรู้ว่ามีท่านผู้ชมมากน้อยเพียงใดนะครับที่ชื่นชอบในรายการนี้ ถ้ามีท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจในรายการนี้ ผมก็จะทำรายการนี้ต่อนะครับ และใน อี พี นี้เราก็จะมาเริ่มกันด้วยบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักคณิตศาสตร์อันดับต้นๆของโลก หรือบางคนอาจจะยกย่องให้เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์อันดับหนึ่งของโลกกันเลยทีเดียว และชื่อของเขานั้นก็คืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เราอาจจะรู้จักเขาแค่ว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลก แต่เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเขาเก่งและเขาฉลาดมาได้ยังไง เขามีงานอดิเรกอะไรทำ วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติของเขาว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างถึงจะมาถึงยังจุดนี้ได้ และสำหรับไอน์สไตน์นี้นะครับ ตั้งแต่เด็กเลยเขาจะมีอาการแบบว่าพูดช้านะครับ จนพ่อแม่ของเขาต้องพาไปหาหมอ หนำซ้ำยังโดนพี่เลี้ยงเด็กเรียกว่าไอทึม และหลายๆคนรวมถึงอาจารย์ของเขาก็มาพูดว่าเด็กคนนี้ว่า เด็กคนนี้นะไปไหนไม่ได้หรอก แต่แล้วด้วยความคิดต่างไปของไอน์สไตน์และไม่ฟังใครของไอน์สไตน์ จนทำให้วันหนึ่งเขาก็มาถึงจุดจุดหนึ่ง จนทำให้เขาได้ฉายแววในยุคทองของเขา ก็อย่างที่บอกไปล่ะครับ เขาน่ะเป็นเด็กที่พูดช้า ฉะนั้นในหัวของไอน์สไตน์จึงเต็มไปด้วยจินตนาการ และเมื่อเขาได้รับเข็มทิศจากพ่อไปเป็นครั้งแรก เขาก็เริ่มจินตนาการและก็ทึ่งไปกับมัน และก็มีข้อสงสัยอะไรหลายอย่างเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นสนามแม่เหล็กคืออะไร แรงดึงดูดของโลกคืออะไร และทำให้จินตนาการของเขาเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกได้ อย่างความคิดที่ว่า เฮ้ย ถ้าฉันเดินทางไปข้างๆลำแสงล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเป็นคำถามที่จุดประกายเขาและทำให้เขาเกิดทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษขึ้นมา และหลังจากนั้นเขาก็ได้คิดค้นทฤษฎีมามากมาย จนทำให้วันหนึ่งเขาก็ได้เป็นนักคณิตศาสตร์ที่เก่งที่สุดในโลก แต่แล้วก็มีวันหนึ่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า มีข่าวกระจายใหญ่โตว่า เขาน่ะไอน์สไตน์น่ะเคยตกวิชาเลขตอนสมัยเรียนอยู่มิวนิก และแน่นอนล่ะครับว่าเขาก็ได้ตอบกลับไปว่า ผมน่ะไม่เคยตกเลขเลยสักครั้ง ตอนผมอายุ สิบห้า ผมก็ถนัดเรื่องอนุพันธ์และแคลคูลัสแล้ว ซึ่งตรงกับหนังสือชีวประวัติของไอน์สไตน์จากไอแซควอเตอร์สันที่กล่าวไว้ว่าไอน์สไตน์น่ะเคยเชื่อมโยงกระบวนการแก้สมการเข้ากับการล่าสัตว์ ซึ่งมีตัวแปร x เปรียบเสมือนเหยื่อที่เราต้องตามล่า แบบไม่ปราณีจนกว่าจะจับมันได้ และเขาก็ได้คะแนนท็อปสุดอีกต่างหาก ฉะนั้นข่าวลือที่ว่าไอน์สไตน์น่ะตกเลขนั้นจึงไม่เป็นความจริง และสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นความพยศหรือความเฟืองของพี่แก ก็ล้วนเป็นสิ่งที่สามารถขับเคลื่อนให้เขาได้เปลี่ยนแปลงและพลิกโฉมวิทยาศาสตร์ได้ จนเขาพิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีจากนักวิทยาศาสตร์หลายต่อหลายคนได้ว่านั้นไม่ได้ถูกต้อง เขาลุ่มหลงกับการศึกษาค้นคว้าอย่างไม่สิ้นสุด แม้กระทั่งช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเขาก็ยังมีกระดาษที่มีสมการจดไว้ และทฤษฎีต่างๆเละเทะเต็มไปหมดวางไว้ข้างตัว และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีคนกดไลค์เกิน สิบ ไลค์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปนักวิทยาศาสตร์ที่มี ไอ คิว สูงที่สุดในโลกกันนะครับ และถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ